เราได้กุ้งมังกรเนี่ยค่ะ กุ้งมังกรชีส
เนื้อปลาแซลมอนมันสดมากๆเลยครับเพื่อน
ตอนนี้เราพาทุกคนมากินอาหารญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ร้านญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่ร้านมาซากิ บุฟเฟ่ไปดูข้างในกันค่ะ
ๆมันใหญ่มากเพื่อนๆ
มันใหญ่มาก เมนูของร้านนี้ เราสามารถเอาไปทำเป็นหลังคาบ้านเราได้เลย
ลูกค้ามีเวลาสั่งอาหาร1 ชั่วโมง 30 นาที แล้วก็นั่งทานต่อได้อีก 30 นาที แล้วก็2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าอาหารออกมาแล้วมีปัญหาไม่สุกหรือว่าไม่สดลูกค้าแจ้งพนักงานทันทีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าทานเหลือไว้ทางร้านจะปรับปรุงเมนูราคาค่ะ
คน วันนี้เราสั่งเป็นราคา 999 นะคะ มีสั่งได้หมดนี่เลย สั่งได้ทั้งฝาบ้านเลยค่ะเนี่ยใหญ่มากเมนูเราใหญ่มาก นะ เราได้ทำการสั่งของไปเรียบร้อยแล้วตะลอนเที่ยวตะลุยกินกันอีกแล้วค่ะวันนี้ เราพาทุกคนมากินอาหารเจค่ะ
เจ เจแปน
เจแปนมิกค่ะ เราพาทุกคนมากินอาหารญี่ปุ่นค่ะนี่ ชุดนี้อลังวังเวอร์ เป็นซาซิมิแบบชุดพรีเมียมนะคะทุกคน ไม่ว่ารวมหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลานะคะ แล้วก็เป็นซาซิมิเป็นแซลมอน เป็นทูน่า เป็นอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีตัวอื่น เป็นปลาหมึกนี่ ปลาหมึกราดซอสเทริยากิ นี่คน นี่ค่ะ ซูชิไข่ปลา นี่ อันนี้อุนิ อุนิ คนอุนิสั่งไม่อั้น ที่สำคัญราคานี้ 999 เราได้กุ้งมังกรเนี่ยค่ะ กุ้งมังกรชีส น่ากินปะ เราสั่งมา2แบบนะคะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็มีอีกอย่างนึงค่ะทุกคน นี่ เขาเสิร์ฟมาเป็นแบบใส่อันนี้ที่น่ารักมาก เป็นแบบออกแนวแบบข้าวปั้นหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วเขา top มาด้วยไข่ แล้วก็มีอูนิอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเขาเสิร์ฟมาเป็นไม้ๆเงี้ย น่ารักมากอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะเจิมทอง
ทองคำเปลวกินได้นะคะ ไม่ใช่กินไม่ได้ นี่ อีก ดูสิ ดูความอลังของร้านนี้นะคะ นอกจากเมนูที่ใหญ่แล้ว จานก็ยังใหญ่ แล้วก็จัดจานนี่ดูดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเรายังมีอีกหลายเมนูที่ยังไม่ได้มาลงนะ วันนี้เราสั่งในราคา 999 บาท พรีเมียมพลัส ราคาเน็ตนะคะ นี่ ราคานี้เราสั่งได้หมดกำแพงบ้านนี้เลยค่ะ นี่เมนูเขาใหญ่มากเหมือนกำแพงบ้านเราเลย นี่ เหตุผลที่เขาใช้เมนูใหญ่ขนาดนี้นั่นก็คือน้องเขาบอกว่าเมนูร้านเขาเยอะมาก เขากลัวลูกค้าจะมองเห็นไม่ชัดเขาก็เลยจัดเมนูใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ใหญ่มากจริง ใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะว่าแต่ละเมนูที่เราสั่งมาเนี่ย มันจะอลังการรสชาติจะอลังการเหมือนหน้าตาหรือเปล่าเดี๋ยว
กุ้งมังกรครับ อืม เนื้อแน่นมาก อร่อยมากเลย
สดไหมคะ
สดครับเนื้อแน่นมาก อืมซูชิ
อันนี้อะไรคะ
ซูชิเนื้อวากิวครับ
เนื้อวากิวของร้านนี้ ลองดูค่ะว่าจะโดนใจไหม
อืม อร่อยมาก อืม อูนิครับ ซูชิหน้าอูนิ ไปครับ อืมอร่อยจริงๆหอยโอตาเตะครับ อืม อืม แซลมอนครับ อืม อืม เนื้อปลาแซลมอนมันสดมากๆเลยครับเพื่อนๆอย่าลืมมาที่ร้านนี้นะครับมาซากิ ภูเก็ตครับ
มาซากิที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่าลืมตามเฮียหมีกับเจ๊เอ๋มานะครับ